สวัสดีครับสำหรับบอลลีกสำรองของเบลารุสคู่ 6 โมงเย็นนะฮะวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอีสลอชสำรองนะฮะพบกับเบลชีน่าสำรองครับอีสลอชเจ้าบ้านครับได้เปรียบนะฮะ ถ้ายิงแค่ประตูเดียวนี่หูขาด <laughs> ต้องกระโดดข้ามไม้กั้น2ประตูให้ได้ฮะฟอร์มดูดันมากฮะคือ2นัดแรกอ่ะแพ้รวดแล้วหลังจากนั้นก็มาชนะ5เกมรวดเลยฮะตอนนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่ฮะชนะ 4-0 4-2 3-0 4-1 1-0 โหดมากนะฮะขณะที่เบลชิน่าสำรองฮะนอกบ้านไม่ดีครับ เพิ่งจะได้แค่แต้มเดียวฮะจาก3เกมนะแล้วก็4เกมล่าสุดก็ชนะแค่นัดเดียวดูแล้วครับน่าจะเป็นคู่ที่ล่อเป้าอีกคู่หนึ่งเลยนะฮะ น้าแมวฟันธงว่าอีสลอชสำรองเจ้าบ้านนะฮะ จะเข้าวินแน่ครับและก็น่าจะมี2ประตูเป็นอย่างต่ำครับคู่6โมงเย็นบอลลีกสำรองของเบลารุสครับฟันธงมาที่อีสลอชสำรองเจ้าถิ่นครับ ชนะ2ประตูขึ้นไปแน่นอนครับ